สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในเกม Camp Buddy part ที่ 1 ใน route ของ Hunter ก็นะ เมื่อวานกิสัญญาว่าจะลงคลิปเมื่อวานใช่ปะแต่ว่าไม่ได้ลง เพราะว่ามีเรื่องนิดหน่อยคือติดสอบ แล้วคราวนี้ตอนนั้นก็คือปวดหัวอยู่ด้วย ก็เลยเลือกที่จะพัก แต่ว่าไม่ได้ชี้แจงอะไรในเพจเลย อันนี้ก็ต้องขอโทษ <laughs> ลืมไม่ใช่อะไรหรอก โอเค วันนี้ก็มาลงชดเชยให้ ก็อย่างที่กิพูดไปตอนแรกเลยก่อนที่จะเข้าเล่นนะ ก็คือกิจะไม่เล่นในส่วนของ perfect ending แล้ว แล้วก็ bad ending อะไรอย่างเงี้ยกิจะไม่เล่นแล้วกิจะเล่นแค่ good ending อย่างเดียว เพราะว่าอยากให้ทุกคนสนับสนุนเกมเต็มกันเยอะเยอะมากขึ้น อันนี้เขากำลังรณรงค์กันอยู่นะ ถึงกิจะขอแล้วแต่กิก็มีความรู้สึกว่า กิก็เหมือนแบบปล่อยฉากอย่างว่าให้ดูฟรีๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแปลกๆอะ ถึงเขาจะอนุญาตแล้วก็เถอะ เอาเป็นว่ากิก็เล่นถึง Good End ตามที่บอกเอาไว้ก็พอ ส่วนภาค Skull Master อยากจะบอกว่าเล่นไปนิดนึงแล้ว มีความรู้สึกว่า เอ๊ะก็ดีก็ไม่ได้แย่ แต่ต้องดูไปก่อนว่าถ้าเล่นจบแล้วความคิดจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ภาค Skull Master กิจะยังไม่เล่นนะ จะรอเกมปล่อยล่าสุดเนี่ยไปก่อนสักปีกว่าๆแล้วค่อยเล่นอีกที แล้วก็เหมือนเดิมกิจะเล่นแค่ถึง Good End ส่วนนัซึมิก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษไป <laughs> โอเค อันนี้กิก็จะ skip ไปเลยแล้วกันนะ ไปตรงที่แบบตัวเลือก กิจะพยายามไม่ข้ามตัวเลือกบางส่วนละกัน ก็คือเอาทุกตัวเลือกมาเลยอ่ะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า แบบสมมุติคนเล่นตามอย่างเงี้ย มันจะได้ไปต่อได้เป็น perfect ending อะไรอย่างงี้ ลิ้นพันแบบ <laughs> นี่วันนี้เราก็จะจีบฮันสเตอร์กัน โอเค อันนี้ต้องให้เราเลือกอันนี้ก่อน แบบ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าใครบางคนจะหายไปอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าใครสักคนจะหายไปนะเนี่ย
Huh?
ฮะ จริงเหรอ <laughs> เสียงไม่มีทางเหมือนเดิมทุกคนอย่าคาดหวังเสียง ใช่อ่ะ ฮันเตอร์ไปไหนอ่ะ
Oh.
อ๋อ เขาเหรอ ฉันไม่ได้เจอเขาเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เราเข้าไปสักพักหนึ่งตอนนั้นน่ะ เข้าไปที่ cabin สักพักหนึ่ง
What?
อะไรอีกอะก็เป็นเพราะว่านายไปบอกว่างานอดิเรกของเขามันน่าเบื่อไม่ใช่หรือไงอ่ะ
Seriously?
เฮ้ย นี่นายยังไม่หยุดคิดเรื่องนี้อีกเหรอเนี่ย
But
เอ้ยนายนี่ใจร้ายชะมัดเลยอ่ะนายอาจจะเผลอไปทำร้ายความรู้สึกของเขาเข้าก็ได้อ่ะ งั้นฉันจะไปเช็คเขาสักหน่อยละกันอ่ะโอเคไหม
For real?
ทำไมนายถึงได้ใจดีกับเขามากขนาดนี้เนี่ย
Huh? What do you mean?
ฮะไม่ใช่ว่าเราควรที่จะหาเพื่อนใหม่ที่นี่ไม่ใช่หรือไงอ่ะ
<sighs>
เฮ้ยนายก็พูดถูกอ่ะ ฉันคิดว่าฉันน่าจะอยู่หาอะไรกินแถวๆนี้ไปก่อนดีกว่า
See you later.
งั้นเอาไว้เจอกันละกันอ่ะ
Bye.
โอเคฮิโร่ รู้สึกว่าคอแห้งมากเลยตอนนี้แล้วก็ไม่ได้หยิบน้ำมาด้วย
Hunter!
อ๋อฮันเตอร์นายอยู่นี่นี่เองอ่ะ
Keitaro?
เคนทาโร่เหรอ
Actually.
ฉันกำลังมองหานายอยู่พอดีเลยนะ
Really?
นายมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
Yeah.
ก็นะทำไมนายถึงไม่มารวมกับเราที่โรงอาหารน่ะมันมีของกินเต็มไปหมดเลยนะที่นั่นน่ะ
I'm fine.
ฉันคิดว่าฉันก็โอเคอยู่นะเคนทาโร่คืออะไรวะอ๋อ I'm fine ในที่เนี้ยน่าจะอารมณ์เหมือนแบบ ฉันก็อยู่ที่นี่ก็โอเคแล้วฉันไม่ได้หิวอะไรแบบนี้ป่ะ
Well.
ฉันก็สบายดีนะเคนทาโร่ ฉันเข้ากับ ผู้คนกลุ่มใหญ่ๆไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่อ่ะ ฉันมักจะประหม่าตอนที่ต้องไปอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆอะนะ
I see.
อ๋อฉันเข้าใจแล้วอ่ะ งั้นฉันก็อยู่กับนายที่นี่ก็ได้อ่ะถ้าเกิดนายโอเคที่จะให้ฉันอยู่นะ โหท้องร้อง ดูเหมือนว่านายจะกำลังหิวอยู่เลยนะเนี่ย นั่นมันเอ้ยโคตรน่ารักเลยฮันเตอร์แม่งน่ารักมากอ่ะ นี่มันน่าอายชะมัดเลยอ่ะ
Don't worry.
ไม่เป็นไรนะ ฉันก็กินฉันก็มีของฉันแล้วอ่ะก็คือแบ่งส่วนของฉันแล้วอะไรอะไรแบบนี้ลิ้นกูพันอีกแล้ว เคนทาโร่ก็ยื่นช็อกโกแลตให้ช็อกโกแลตบาร์ ฮิโร่ให้ฉันมานะแต่ว่าท่านนายจะรับไว้ก็ได้นะ
But.
ก็ดีอ่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นของที่ได้มาจากฮิโร่อ่ะนายก็ควรที่จะเป็นคนกินมันนะ
I know.
ถ้าอย่างนั้นเราแบ่งกันดีไหมล่ะ
Let's see.
นี่ ครึ่งหนึ่งเป็นของฉันแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นของนายแล้วกันอ่ะ
Thank you.
ขอบคุณนะ นายเป็นคนดีมากเลยอ่ะ
You're welcome.
ไม่มีปัญหานะฮันเตอร์ ฉันก็อยากที่จะหาเพื่อนใหม่ที่เนี่ยนะ
A friend.
เพื่อนเหรอ
Yeah.
ใช่ ถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องขอโทษทีนะที่ตอนนั้นเดินหนีนายออกมา ฉันค่อนข้างตื่นเต้นแล้วฉันก็แพนิคอยู่พอตัว
Oh.
อ๋อ นายลืมเรื่องนั้นไปเถอะนะ ฮิโร่น่ะเขาค่อนข้างปากเสียนิดหน่อยนะ
I'm sorry.
<laughs> ก็จริง ความจริงมันไม่ได้เชิงปากเสียหรอกมันเป็นเชิงแบบพูดตรงไปอะไรประมาณนั้นน่ะเหมือนคนพูดตรงอะไรแบบเนี้ย เขาไม่ได้คิดหรอกนะว่าเขากำลังพูดอะไรออกมาตอนที่เขาพูดอะเขาไม่ได้คิดหรอกนะอะไรอย่างนี้
Actually,
แต่เขาก็เป็นคนดีนะจริงๆแล้วฉันก็เป็นเพื่อนกับเขาเนี่ยแหละมานานมากเลยอะตั้งแต่ที่ฉันจำได้อะ
I see.
ฉันเข้าใจอะนะ
A friend.
มันน่าจะดีไม่น้อยเลยอะถ้าเกิด เราเป็นเพื่อนกันน่ะ
Huh?
ฮะ นี่ นายไม่มีเพื่อนอยู่ที่นี่เลยหรือไงอ่ะ ฉันคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะที่จะคอยหาเพื่อนน่ะ
Don't worry.
งั้นนายก็ไม่ต้องกังวลไปแล้วน่ะ จากเนี้ยไปอ่ะฉันก็เป็นเพื่อนของนายแล้วนะ
Really?
จริงเหรอ นั่นมัน
Keitaro!
เคนทาโร่นี่นายอยู่นี่นี่เองอ่ะ
Eh?
เอ๊ะ
Come on!
ขัดจังหวะสัสๆคุณโยชิโนริเขาเรียกเรากลับไปที่โรงอาหารแล้วนะ ไปเร็วเร็วเข้า
Oh.
อ๋อโอเคงั้นฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
See you later.
โอเคงั้นฉันจะรอนายอยู่ข้างนอกแล้วกันอ่ะ
Hunter.
งั้นเราเอาไว้ค่อยคุยกันใหม่แล้วกันนะฮันเตอร์ ฉันดีใจนะที่ได้เป็น ฉันดีใจนะที่ฉันได้เพื่อนใหม่
Bye.
ไว้เจอกัน
Hold on.
เดี๋ยวก่อน
Is it okay?
ฉันไปกับนายด้วยได้ไหมอ่ะ
Oh.
อ๋อ ฉันกำลังคิดว่าจะชวนนายไปอยู่พอดีเลยนะ แต่ ฉันกลัวว่านายเนี่ยจะเหมือนแบบ ใช้คำว่าฉันคิดว่านายเนี่ยจะกลัวจะตื่นคนอะไรประมาณนั้นน่ะ แปลไทยแล้วมันต้องมาเรียบเรียงคำแล้วนึกไม่ทัน ฉันคิดว่านายจะตื่นคนซะอีกอ่ะ ฉันรู้แต่ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะถ้าเกิดไปแค่หยิบขนมมาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
Let's go!
แล้วมันก็ฟังดูดีอยู่นะ ฮันเตอร์งั้นเราไปกันเถอะ และ ทุกคนก็ถูกเรียกโดยคุณโยชิโนริ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆโอเคอันนี้เดี๋ยวมันจะซ้ำก็คือแนะนำเคนทาโร่กับฮิโร่เนอะ
Attention!
กี่ขอตัดเลยแล้วกันไม่ใช้สคริปต์เดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวมันกินเวลาคลิปเอาไปตัดเอาง่ายกว่า โอเคตัดมาตอนนี้ก็คือเป็นฉากที่ <laughs> ชื่ออะไรนะ <laughs> คือกิเป็นคนที่ลืมชื่อคนอ๋อโยอิชิ คืออยากจะบอกว่าฉันเป็นคนที่แบบไอ้เหี้ยเวลาจะพูดชื่อใครสักคนต้องนึกอะ <laughs> เป็นคนที่ลืมชื่อคน คือโยอิชิเนี่ยจะมาแย่งกล้องของเคนทาโร่ไปอันนี้เราต้องตอบว่า ควรจะตอบว่าอะไรดีอะ ควรจะตอบว่าไม่เป็นไรหรือเปล่าวะเดี๋ยวกี่ขอพอสแป๊บนึงแล้วกันนะไปเปิดเฉลยลืม โอเคเกือบตอบผิดแล้วอันนี้มันต้องตอบว่า นี่มันเป็นของส่วนตัวนี่มันเป็นของส่วนตัวนะอะไรอย่างงี้
Well,
นั่นมันเป็นของส่วนตัวนะ
Can you stop that?
นายควรที่จะเคารพความเป็นส่วนตัวของเคนทาโร่เขาหน่อยนะโยอิชิ นายจะหยิบของของคนอื่นออกจากมือแบบนั้นไม่ได้นะ
Hey!
เฮ้ยแล้วใครถามอ่ะ <laughs> What the fuck
It's all right. I understand.
หาเรื่อง ไม่เป็นไรนะฮันเตอร์โยอิชิเขาก็เป็นเพื่อนของเราอะนะ ฉันคิดว่าถ้าเขาจะขอยืมก็ไม่เป็นไรหรอก
Don't be stupid.
<laughs> ยี่สองคนนี้แม่งกัดกันตลอดเวลาเลยอันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมแหละโยอิชิก็แบบบ่นกลนกลกลด่าโอเคตัดแล้วกัน อันนี้เป็นฉากที่ คุณโยชิโนริกูลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> คุณโยชิโนริเขาจะพา ลูกค่ายลูกเสือทุกคนไป ออกแคมป์มันนะแล้วคราวนี้ฮิโร่กับเคนทาโร่ก็มาเตรียมของกัน อันนี้เราต้องตอบว่า อันนี้ฮิโร่ก็ถามว่าเอาอะไรไปดีอ่ะ เราก็ต้องตอบว่า เราจะต้องไม่ลืมแผนที่แล้วก็
I know.
ไกด์คำแนะนำหนังสือแนะนำมานะอะไรอย่างนี้
Probably.
อืม ฉันก็คิดเหมือนกันนะว่าเราอาจจะจำเป็นต้องใช้มันอะตอนที่เราหลงทางอะ ดูเหมือนว่า ที่ ดูเหมือนว่า list ที่ฮันเตอร์ให้มาเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์อยู่พอตัวเลยนะเนี่ย โอเคอันนี้ ตะกี้นี้ไทกะมาหาเรื่องเรากับกลุ่มเพื่อนอันนี้นาซึมิก็เลยถามว่า แล้วนายรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้เคนทาโร่ เราต้องตอบว่าฉันสงสัยจังเลยว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบอะไรอย่างนี้
I don't feel so good.
ฉันสงสัยจังเลยว่า ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบฉันมากขนาดนั้นอ่ะ
Hmm.
มัน ไม่มีประโยชน์หรอกนะที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะ
Hunter?
ฮันเตอร์
What?
พวกนี่นายโผล่มาจากที่ไหนกันแน่เนี่ย
I'm sure of it.
จืดจาง คนอื่นๆน่ะมักที่จะ make fun นี่มันคือ <laughs> มันแปลตรงตัวมันก็คือเล่นตลกอ่ะแต่เดี๋ยวมันน่าจะแปลแบบกลั่นแกล้งอะไรประมาณนี้มากกว่า ผู้คนมักก็จะกลั่นแกล้งคนอื่นๆเพราะว่าตัวเองรู้สึกไม่มั่นคงนั่นแหละนะอะไรอย่างนี้ ก็คือเหมือนกับว่าแบบจะบอกว่ามีปมอะไรอย่างนี้ มันไม่มีเหตุผลหรอกที่จะคิดว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับนายอ่ะ
Actually.
ยิ่งนายทำให้เขาเห็นว่า มันส่งผลกระทบกับนายมากแค่ไหนเนี่ย เพราะเขาก็จะยิ่งทำมันหนักขึ้น อย่าไปให้ความสนใจพวกเขานั่นมันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ อะไรอย่างนี้
Hunter?
ฮันเตอร์
I.
ฉันขอโทษนะที่อยู่ๆก็มาแทรกระหว่างที่กำลังพูดกันอยู่อ่ะ <laughs> เหมือนผีไอ้สัส โอเค
Let's see.
ฉันคิดว่าฮันเตอร์กำลังให้คำแนะนำกับวิธีที่จะรับมือกับอะไรแบบนี้นะ ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยไทกะก็เคยล้อก็เคยแกล้งฮันเตอร์ด้วยอ่ะ เขาค่อนข้างดูเหมือนกับ <laughs> เขาค่อนข้างดูเหมือนกับเหยื่อนะสำหรับคนประเภทเนี้ย <laughs> ก็คือจะบอกว่าฮันเตอร์ชอบโดนแกล้งอะไรอย่างนี้ แล้วในที่สุดพวกเขาก็เบื่อเพราะว่าฮันเตอร์ไม่ได้สนใจอะไรพวกเขาเลย
<laughs>
ฉันคิดว่านั่นเป็นวิธีที่จะทำให้พวกนั้นมันออกห่างไปได้นะ
I understand.
ฉันเข้าใจแล้วอ่ะ <coughs> คือแบบตอนนี้ <coughs> ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าฉันจะได้ยินคำพูดที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้จากฮันเตอร์
Anyway.
ตอนนี้เราก็ควรที่จะนอนได้แล้วนะ พวกเราไม่ไปแคมปิ้งพรุ่งนี้ได้ไหมเนี่ยเคนทาโร่
Yeah.
เอ้ยไม่ใช่สิ อ๋ออันนี้ <laughs> อ่ะแปลผิดขอโทษรีบไปหน่อยเมื่อกี้ฮีโร่มันบอกว่าพวกเราอดใจรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ยที่จะให้ถึงแคมปิ้งพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ เคนทาโร่ก็เลยบอกว่า ก็จริงอะนะ
<laughs>
โอเคงั้น ตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะ ขอบคุณนะฮันเตอร์ฉันจะจำคำพูดของนายเอาไว้อะ โอเค ชับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นฉากที่เคนทาโร่หลงกับทุกคนแล้วก็ไปเจอเซโตะกับเฟลิกและในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ไทกะก็โผล่มาแล้วก็หาเรื่อง แล้วทุกคนก็มาเจอเคนทาโร่พอดีแล้วก็เกิดทะเลาะกันขึ้นมา เคนทาโร่ก็เลยบอกว่า ตอนนี้พวกเขากำลังโทษกันอยู่นะเนี่ยฉันควรที่จะพูดอะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้เราต้องตอบอันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้
Guys, stop it.
นั่นสิ พวกนายขอร้องล่ะพวกนายอย่าโทษกันเองได้ไหมเนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้พวกเราก็อยู่กันพร้อมหน้าแล้วนี่นะ
That's right.
เคนทาโร่พูดถูกนะ พวกเราจะไป ไหนต่อไม่ได้นะถ้าเกิดพวกเรายังเถียงกันอยู่แบบเนี้ย ฉันคิดว่า มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้อง ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของบททดสอบพวกเราก็ได้อ่ะ เรารีบเดินกันต่อให้มันเสร็จกิจกรรมนี้ไปเถอะโอเคไหม
Yeah, that's right.
ฮันเตอร์พูดถูกนะ พระอาทิตย์มันก็ใกล้จะตกดินแล้วด้วยอ่ะ พวกเรา ต้องตามคนอื่นๆให้ทันนะเนี่ย
I think we need to go now.
ฉันคิดว่าพวกเราจะต้องไปกันได้แล้วนะ ลูกเสือคนอื่นๆน่าจะกำลังรอพวกเราอยู่แน่ๆเลยอ่ะไม่ใช่ลูกเสือไอ้ scout master หัวหน้าลูกเสือ scout master จะต้องกำลังรอเราอยู่แน่ๆเลยอ่ะ
Oh!
อ๋อจริงด้วยอ่ะ
So...
ถ้างั้นมีใครรู้ไหมเอาว่าจะไปไหนอ่ะ
Just follow me.
ฉันรู้ทางอะนะก็แค่ตามฉันมา
Let's go.
โอเคงั้นเราไปกันเถอะ โอเค กี่อยากจะพักนะ แต่
Let's see.
อีกสักตัวเลือกหนึ่งแล้วกัน คือที่จะพักไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะ เริ่มเจ็บคอแล้ว อันนี้ตัด อันนี้ก็จะเป็นตอนที่คุณโยชิโนริเขาเรียกเรามาแบบ <laughs> อารมณ์เหมือนแบบทดสอบ ก็คือเขาถามว่าถ้าเกิดเราหลงป่าเนี่ย เราจะมีวิธียังไงที่จะทำเราจะแก้สถานการณ์ยังไงอะไรประมาณนั้นน่ะ อันนี้เราต้องตอบว่านี่ก็อยู่นิ่งๆแล้วก็รอความช่วยเหลือ
Maybe.
บางทีผมควรที่จะอยู่นิ่งๆแล้วก็รอความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
Right.
นายพูดถูกแล้วล่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่ หลักแหลมมากเลยนะในการที่นายจะเลือกอยู่ในจุดที่นายอยู่ตอนแรก ทันทีที่นายรู้ตัวว่านายหลงทางเนี่ย นายก็ต้องหยุด เดิน สงบสติอารมณ์แล้วก็อยู่นิ่งๆเข้าไว้ อย่าตื่นตระหนกอะไรประมาณนั้น ยิ่งนายเดินต่อไปเรื่อยๆมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยนายเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาตามหานายนานขึ้นเท่านั้น อารมณ์เหมือนแบบ มันก็จริงนะถ้าเกิดเราหลงแล้ว คนอื่นรู้อะไรอย่างเงี้ย เวลาเขารู้เรียกคนมาตามเราอะ <laughs> บางทีเราก็เดินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาทางออกแล้วไอ้คนที่มาช่วยเราก็เดินเรื่อยๆเหมือนกันสุดท้ายก็คือไม่เจอกันสักทีอะไรแบบนี้
Furthermore,
คือสิ่งที่โยชิโนริจะสื่อ ถ้านายไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนเนี่ย มันมีโอกาสมากเลยนะที่นายเดินต่อไปแล้ว 75% นายจะเดินไปผิดทางอ่ะ ขอเรียงคำใหม่ได้ปะ ถ้าเกิดนายไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วนายเลือกที่จะเดินต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสถึง 75% เลยนะที่นายจะเดินไปผิดทางอะไรอย่างนี้
Interesting.
ไม่ว่านายจะ ตอบแบบไหนฉันก็ประทับใจมากเลยนะที่นายตอบแบบเนี้ยฮะเคนทาโร่
Good job.
เยี่ยมมากงั้น นายก็ไปรวมกับกลุ่มของนายที่สนามหญ้าซะเถอะตอนเนี้ย สนามหญ้าทุ่งหญ้าอะไรแบบเนี้ยป่ะ น่าจะใช่ Scout Master ก็พาฉันไปส่งที่จุดนัดพบ ช่วงเวลาที่ฉันได้เห็นสุดขอบของป่า แสงสว่างสดใสก็แยงเข้าไปในดวงตาของฉัน ประชุม <laughs> ไปอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ ย
All right, is everybody here?
โอเค กี่อยากตัดเลยนะแต่ว่า ขออีกสักทีนึงแล้วกันอะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตอนที่ฮันเตอร์จะกางเต็นท์แต่กางไม่ได้ แล้วเคนทาโร่มาเห็นพอดี ฮันเตอร์กำลังมีปัญหากับการที่จะตั้งเต็นท์ของพวกเราอะนะอะไรอย่างนี้ อันนี้เราต้อง ตอบอันนี้เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
I'll do my best.
งั้นให้ฉันช่วยนายแล้วกันนะฮันเตอร์
Really?
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็ต้องขอร้องเลยนะเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังพยายามกับเรื่องพวกนี้อยู่พอดีเลยอ่ะ
You're welcome.
แน่นอน นั่นมันเป็นสิ่งที่เพื่อนต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้ การที่จะตั้งเต็นท์ใหญ่ๆแบบเนี้ยมันต้องใช้คนอย่างน้อย2 คนนะ คือเสียงกูเริ่มแผ่วแล้ว
Yay!
เย้เสร็จสักทีอ่ะ
Oh.
อ๋อ ฉันไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะเนี่ย
Thank you.
เมื่อกี้ยังบ่นว่ายากอยู่เลยขอบคุณนะที่มาช่วยฉันน่ะเคนทาโร่
You're welcome.
ด้วยความยินดีนะฮันเตอร์
<sighs>
ทำไมคำแนะนำที่เขียนอยู่ในหนังสือมันดูเหมือนจะทำง่ายมากเลยอ่ะ ฉันไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันจะทำได้ยากขนาดเนี้ย
Well.
นายก็แค่ต้องขอให้ใครสักคนมาช่วยนายน่ะ การตั้งเต็นท์เนี่ยมันยากมากเลยนะโดยเฉพาะถ้าเกิดนายทำคนเดียวด้วยแล้วก็ ขนาดฉันเนี่ยยังตั้งเต็นท์พวกนี้ด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ได้เลยนะ อะไรอย่างนี้
Anyway.
แล้วทำไมนายถึงมาทำอะไรแบบนี้คนเดียวอ่ะ
Well.
ก็ทุกคนดูกำลังจะยุ่งกับงานของตัวเองอยู่อะนะ ฉันก็อยากที่จะช่วยแบบไม่ต้องรบกวนใครอ่ะ
It's all right.
มันโอเคนะถ้านายจะขอให้เราช่วยนะเคนทาโร่เอ้ยเคนทาโร่อะไรล่ะก็เคนทาโร่เป็นคนพูดโอ้โหสมองกู มันโอเคนะถ้านายจะขอความช่วยเหลือบ้างอ่ะฮันเตอร์ <laughs> ปวดหัวเลยกู แล้วทุกคนที่นี่ก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นอ่ะ แม้แต่ Scout Master เองก็ด้วยอ่ะ <laughs> โคตรลามปาม
Hmm.
มันก็แค่ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่จะเข้าหาใครสักคนน่ะ
But.
แต่ว่า นายก็ทำได้ดีกับพวกเราอะนะ รวมไปถึงฮิโร่นัสึมิโยอิชิแล้วก็ฉันด้วยอะ
Really?
จริงเหรอ นายคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันจริงๆเอ้ยนายก็คิดว่าพวกเขาอยากเป็นเพื่อนกับฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ
Yeah.
ฮันเตอร์แม่งโคตรน่ารัก แน่นอนพวกเขาเป็นเพื่อนของนายนะ
<laughs>
<laughs> ว้าวฮันเตอร์ดูมีความสุขมากเลยนะเนี่ย ฉันคิดว่าเขาคงอยากเป็นเพื่อนกับทุกคนที่นี่มากจริงๆอ่ะ เหมือนกับฉัน
Anyway.
เอาล่ะฮันเตอร์ นายก็คงจะหิวแล้วสินะตอนเนี้ยฮะ ก็อาจจะนะ
I know.
โอเคงั้นฉันจะไปเอามาร์ชเมลโล่มาให้นายแล้วกันอ่ะ นายอยากได้ไหมอ่ะอยากเอาไหม
Oh.
เอาสักหน่อยไหมอะไรอย่างงี้ <laughs> อ๋อ ขอบคุณนะเคียนทาโร่นั่นมันของรักของฉันเลยล่ะฉันรักมันอะไรอย่างงี้ ฉันคิดว่าฉันจะจัดการ อะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะ โดยการเอาของเข้าไปใส่ในเต็นท์ก่อนนะ
Bye.
เอาล่ะงั้นเดี๋ยวฉันจะไปเอามาร์ชเมลโล่อร่อยๆมาให้นายแล้วกันอ่ะโอเค ฮันเตอร์นี่จะแบบแนว น่ารักนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่
Let's see.
โอเคสำหรับวันนี้กีก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแต่ก่อนที่จะลาก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีหน่อยนะเพราะว่าช่วงเนี้ย มันอากาศมันเปลี่ยนแบบน่ากลัวมากคือมันเป็นเดือนเมษาที่เป็นหน้าร้อนแต่มันหนาว What the fuck ก็เลยอยากจะบอกว่าช่วงนี้โลกเรามัน แปลกมากอ่ะอยากให้ทุกคนรักษาตัวกี่ก็พยายามอยู่ กี่เป็นพวกที่แบบพออากาศเปลี่ยนอ่ะจะไม่สบายบ่อยด้วยก็เลยแบบหนักกว่าที่เคยเป็นมา <laughs> ก็สงสัยอยู่ว่าตัวเองจะเป็นโควิดหรือเปล่าก็ต้องลองตรวจดูก่อนโอเค สำหรับวันนี้มีแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบายดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ